สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน ดิฉันนางวนัชพรทองคำชู อายุ ห้าสิบสาม ปี อาชีพรับราชการ ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เอ่อ ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์สมบัติน้ำดอกไม้นะคะ จริงๆแล้วตัวเองได้เรียนหลักสูตรสมาธิในรุ่นที่สองของออนไลน์นี้นะคะ ตอนนี้ก็อยากจะมาเรียนเสริมเพิ่มสมาธิให้กับตัวเองอีกนะคะ ก็เลยเอ่อได้เข้ามาเรียนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ หลังจากที่ได้เริ่มเรียนแล้วตัวเองก็มีความรู้สึกว่า อารมณ์นะคะของตัวเองนี้สามารถควบคุมได้ เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ ทำให้ตัวเองควบคุมอารมณ์ตัวเองลงได้เยอะนะคะ ประสบการณ์และความประทับใจอันดับแรกเลยประทับใจในคำสั่งสอนนะคะของหลวงพ่อและการดูแลเอาใจใส่ของพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งก็ให้คำแนะนำของเรานักศึกษานะคะ เวลาเรียนก็คอยตักเตือนไม่ให้ลืมบันทึกการเรียนนะคะ การเรียนหลักสูตรนี้ก็มีความสะดวกสบาย สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เนื่องจากว่าตัวเองนะคะ เป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมนะคะ ด้วยหน้าที่แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าวันๆความเครียดก็เยอะพอสมควรนะคะ ก็สามารถนำเอาวิชาสมาธิที่หลวงพ่อได้สั่งสอนนะคะ เอาสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และก็ทำให้คลายความเครียดลงได้บ้างค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ก็เรียนด้วยกันนะคะ เหนื่อยบ้าง เครียดบ้างนะ ก็ถือว่าเป็นห้องเรียนห้องหนึ่งละกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ